สวัสดีครับท่านผู้ชมพอดีไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ที่บ้านนะครับมันขาดในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ด้วยตนเองนะครับ คันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave 110i เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการกันเลยครับผม เริ่มแรกนะครับเราก็จะมาเอากระจกมอเตอร์ไซค์เนี่ยออกก่อน ต่อไปเราจะขันน็อตออกนะครับนี่2ตัวตรงนี้แล้วก็ข้างใต้ตรงนี้นะครับ อีก2ตัว ต่อไปเราก็ขันน็อตตรงนี้นะครับออกอีก2ตัวนะครับผม แล้วก็มันจะมีที่ทางด้านโน้นด้วยนะครับ2ตัวจุดเดียวกัน ต่อไปก็มาขันน็อต6เหลี่ยมตรงนี้ออกนะครับ ต่อไปก็มาแกะฝาครอบออก เสร็จแล้วเราก็จะมาเอาคลิปล็อกนะครับตรงนี้ออกนะครับ2ตัวแล้วก็น็อตตรงนี้นะครับกับน็อตตรงนี้นะครับผม2ตัวออก ต่อไปแล้วก็มาแงะโคมไฟด้านหน้านี้ออกนะครับผมแล้วก็ใช้ไขควงเนี่ยค่อยๆแงะออก เราเปิดฝาจุกยางออก เสร็จแล้วแล้วก็หมุนขั้วหุ้มหลอดออกนะครับผมจะมีล็อกให้หมุนนะครับ แล้วก็เอาหลอดออกมาเลยนะครับนี่เลยครับผม หลอดที่มันเสียนะครับดำเลยครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอาหลอดใหม่มาเปลี่ยน เมื่อเราได้หลอดมาแล้วนะครับผมเวลาเราจะใส่แล้วก็ให้ดูล็อกนะครับผม ให้ดีแล้วก็ใส่เข้าไปให้ตรงล็อกนะครับเมื่อเราใส่แล้วนะครับเราก็เอาขั้วหุ้มหลอดนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ให้ตรงล็อกแล้วก็เราก็บิดหมุนนะครับหลังจากนั้นก็เราก็เอายางที่หุ้มเนี่ยหุ้มให้เรียบร้อยแต่ว่าในตรงนี้นะครับผมก็จะลองขอเทสดูก่อนนะครับว่ามันติดหรือเปล่านะครับ ก็โอเคนะครับผมติดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะประกอบตัวโคมไฟหน้านะครับเข้าเหมือนเดิมนะครับใส่น็อตใส่กระจกอะไรเรียบร้อย ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ก็เปลี่ยนได้ไม่ยากเลยนะครับเราสามารถ ทำได้เองนะครับใครที่รถมอเตอร์ไซค์ไฟหน้าขาดนะครับก็ลองซื้อหลอดไฟมาแล้วก็เปลี่ยนเองก็ไม่ต้องเอาไปที่ร้านนะครับเราก็สามารถประหยัด งบประมาณนะครับประหยัดเงินได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมโอเควันนี้ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ